Why do beautiful things tamper with my heartstrings? I don't know. I don't know. Why do you always seem so afraid to love me? I don't know. I don't know. And maybe I'll never know. Lately I can't clear my head. I'm still waiting for you, drowning in my own regret. I'm still dreaming of you, saying things I've never said. Still don't see right through you, and silence is all I'll ever get. And I don't know what to do. Why do beautiful things tamper with my heartstrings? I don't know. I don't know. Why do you always seem so afraid to love me? I don't know. I don't know. And maybe I'll never know. Lately I can't clear my head. I'm still waiting for you, drowning in my own regret. I'm still dreaming of you, saying things I've never said. Still don't see right Through you in silence is all I'll ever get. And I don't know what to do. What am I to do? What am I to do? Oh, what am I to do? What am I to do? Why do beautiful things tamper with my heartstrings? I don't know. I don't know. And maybe I'll never know. Why do beautiful things tamper with my heartstrings? I don't know. I don't know. Why do you always seem so afraid to love me? I don't know. I don't know. And maybe I'll never know.
นี้นะครับผมตอนนี้มีสภาพเป็นถนนหินคลุกนะครับ ความกว้างถนนนะจากตรงนี้ถึงตรงนู้นเลยนะท่านผู้ชมเห็นหลักหมุดไหมที่ผมชี้นี่นะหลักปูนขาวๆเนี่ยมาถึงรั้วตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เข้าไปในที่ดินของเรานะฮะตอนนี้เป็นถนนมีการโรยหินคลุกไว้ให้นะครับผม รับรองไม่ติดไม่หล่มนะ ส่วนต้นไม้ที่เห็นเนี่ยเป็นต้นต้องบอกว่าที่เดิมๆเนี่ยมันเป็นป่าเบญจพรรณแบบดั้งเดิมนะจะมีต้นประดู่นะครับต้นมะค่านะ มะค่าแต้นะครับผม แต่อันนี้ไม่ใช่ของเรานะฮะยังไม่ถึงแปลงเรานะอันนี้เป็นของหลวงต้องบอกอย่างนี้นะเป็นของหลวงนะครับ ส่วนด้านขวามือผมนะที่ผมเห็นเนี่ยจะเป็นโรงตากข้าวนะต้องบอกว่าเป็นลานตากข้าวนั่นเองอยู่ทางด้านนี้นะครับทางด้านทิศตะวันตกทางด้านหน้าแปลงนี้เองนะครับผม ผมพาผู้ชมเดินเข้ามานะ ผมต้องบอกที่ดินแปลงนี้นะครับบอกย้ำอีกทีนึงเป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงนะครับเนื้อที่ทั้งหมด22ไร่นะครับเพิ่งมีการทำรังวัดไปนะครับผม อยู่ที่ตำบลทุ่งพึ่งอำเภอหนองขาหย่างจังหวัดอุทัยธานีแต่ บริเวณที่ดินแปลงนี้มันติดกับอำเภอทับทันก็คือต้องบอกว่าอยู่ใกล้กับตลาดทับทันมากกว่านะต้องบอกว่าเนี่ยอยู่ห่างไปแค่ไม่ถึง3กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับถึงตัวตลาดทับทันมีเซเว่นเป็นตลาดใหญ่นะที่ดินนะครับเริ่มจากตรงนี้เลยท่านผู้ชมเห็นต้นไม้ต้นนี้ไหม ต้นไม้ต้นนี้นะครับต้นอะไรต้นสะเดา ตัดยาวตรงเข้าไปนะ ตรงเข้าไปแนวด้านหลังนะท่านผู้ชมนะผมเดินอยู่หน้าแปลงก่อนตอนนี้นะ บนถนนสาธารณะหน้าแปลงถนนสาธารณะเส้นนี้นะครับจะยาวไปทางด้านนี้เลยนะครับผม ท่านผู้ชมดูป่าทางด้านซ้ายมือผมนะนี่ของเรานะครับ เป็นสวนป่าเบญจพรรณนะเป็นไม้แบบไม้โบราณไม้ดั้งไม้เดิมนะครับ ผมพาท่านผู้ชมเดินมานะฮะมาถึงแปลงที่ดินเข้ามาในแปลงเรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งที่ผมเห็นคือมีถนนหน้าแปลงเป็นถนนสาธารณะแล้วก็ถนนส่วนบุคคลของเรานะที่เข้าไปยัง ตอนท้ายแปลงเนี่ยสามารถใช้เส้นนี้เข้าไปได้ขับรถเข้าไปได้นะครับยาวเข้าไปนะจะเห็นสวนป่าเนี่ยก็เป็นของเราทั้งหมดเลยนะครับ ในป่าเนี่ยผมเห็นมีต้นมะขามนะในท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ยมะขามเนี่ยลูกดกมากเลยก็หลายต้นเป็นต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็เป็นต้นประดู่นะต้องบอกว่ามีต้นประดู่ต้นมะค่ามีไม้พยุงด้วยต้องบอกแบบนี้นะครับ แล้วก็มีกระพี้เขาควายนะฮะ ที่ของเราไปสุดตรงนี้นะท่านผู้ชมดูคร่าวๆนะเห็นหลักตรงนู้นไหม ตรงต้นมะม่วงนี่แหละตรงช่วงที่เราขุดไว้เนี่ยต้นมะม่วงนี่แหละยาวไปตามแนวนะครับผมจะมีลงเสารั้วไว้อยู่นะครับ ตอนนี้นะครับในที่ดินของเราเนี่ยดูคร่าวๆท่านผู้ชมจะเห็นเป็นร่องน้ำนะที่เห็นอันเนี้ยเป็นการขุดโคกหนองนาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ในบริเวณตรงกลางทางด้านนี้ก็จะมีการปลูกนะครับปลูกไม้พยุง ไม้ประดู่นะครับ แล้วก็ไม้มะค่านะเป็นไม้ยืนต้นทั้งนั้นเลยนะครับที่กำลังจะเติบโตเนี่ยตอนนี้นะอายุก็ประมาณ เกือบจะปีหนึ่งแล้วนะต้องบอกอย่างนี้ไป อยู่เยอะแยะมากมายเลยนะครับผม กำลังที่จะโตอยู่นะครับ แนวเขตทางด้านทิศนี้นะครับทางด้านทิศใต้เนี่ยต้องบอกว่าทิศใต้เนี่ยไปสู่ต้นมะม่วงนะครับที่ดินของเราหันออกทางด้านทิศเหนือนะต้องบอกว่าตะวันตกเฉียงเหนือหรือทิศเหนือนี่แหละนะค่อนมาทางทิศเหนือนะครับผม หลักเขตนะครับมันอย่างที่ผมบอกไปมันเพิ่งมีการทำรังวัดใหม่ไปนะครับก็จะมีหลักหมายเลขชัดเจนทุกหลักนะฮะที่ปักไปตามแนวนี้เลยนะครับด้านหน้าแปลงนะ เท่ากับถนนที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เป็นถนนสาธารณะไปสุดอยู่แค่ตรงนี้นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูในแปลงที่ดินกันเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเพราะว่าวันนี้มีหลายๆอย่างที่มันน่าสนใจที่ผมมองดูนะไม่ว่าจะเป็นป่าไม้ไปดูต้นไม้บ้างนะครับผมอาจจะดูไม่ครบนะแต่ผมจะให้ดูคร่าวๆไปนะครับเป็นเรื่องของไม้ป่าแล้วก็เป็นเรื่องของ น้ำนะมีการบริหารจัดการน้ำในการขุดน้ำให้ท่านผู้ชมแล้วนะครับผมต้องบอกแปลงนี้เพียบพร้อมมากๆเลยนะพร้อมที่จะอยู่พร้อมที่จะอาศัยไม่ว่าจะเป็นด้านสาธารณูปโภคนะครับด้าน น้ำประปาด้านไฟฟ้านะต้องถือว่าค่อนข้างจะครบครันเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ผมเดินเข้ามาในที่ดินนะครับเดินเข้ามาเรื่อยๆนะท่านผู้ชมนะ ดูเงียบสงบ ดูเขียวขจีนะ ก็จะเห็นมะขามเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย เดี๋ยวเราเอาถุงมาไหมเดี๋ยวเก็บมะขามกลับไปกินกับพริกเกลือซะหน่อยนะ <laughs> เนี่ยเยอะแยะมากเลยครับท่านผู้ชมนะเห็นไหมครับผม ดกมากเลยนะครับเป็นต้นมะขามแบบโบราณตั้งแต่เดิมนะ เดี๋ยวผมเดินเข้าไปนะเดินเข้าไปกลางที่ดินนะครับผม หันไปทางด้านซ้ายมือผมนะครับหันมองไปทางด้านซ้ายมือผมด้านนี้นะฮะจะเห็นมีต้นประดู่นะประดู่เนี่ยลูกกำลังจะร่วงลงมากลายเป็นต้นไม้อีกเยอะแยะมหาศาลเลยนะครับผมแล้วก็จะมีต้นมะกอกนะครับเป็นไม้โบราณนะมีมะขามมะกอกแล้วก็มีต้นประดู่นะครับอยู่ในบริเวณที่ของเราในด้านนี้ด้านซ้ายมือผมนะ มองเข้ามาทางด้านขวามือผมนะครับขวามือผมเนี่ยต้องบอกว่าจะมีบ้านคนนะเป็นบ้านเรือนเป็นชุมชนเลยแหละด้านหน้าของเราเนี่ยเป็นชุมชนนะครับผมถนนหน้าแปลงที่ดินเนี่ยผมต้องบอกว่ามันสามารถที่จะไปโผล่ที่ เข้าไปตัวอำเภอหนองขยางได้นะครับไปโผล่ที่วัดทุ่งพึ่งได้นะครับผมส่วนด้านขวามือผมออกไปเนี่ย ก็จะไปที่ตัวอำเภอทับทันอีกแค่3กิโลเมตรเท่านั้นเองนะต้องบอกว่า อยู่ไม่ไกลจากแปลงที่ดินของเรานะครับเหมาะที่จะอยู่อาศัยมากๆเลยนะครับเพราะทุกอย่างค่อนข้างจะเพียบพร้อมนะฮะ ผมบอกราคาไปเลยตั้งแต่ตอนต้นคลิปเลยละกันเป็นคลิปนี้ที่ผมจะบอกราคาตั้งแต่ตอนต้นคลิปไปเลยนะครับท่านผู้ชมจะได้ มีแรงจูงใจในการนั่งชมคลิปผมนะผมก็คิดว่าคลิปนี้ค่อนข้างที่จะยาวพอสมควรนะครับเพราะมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมอยากจะพูดเยอะแยะไปหมดเลยนะครับผมราคาที่แปลงนี้นะครับอยู่ที่ไร่ละ 150,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะ22 ไร่ก็ตกแค่ประมาณ3.5 ล้านนะ3.5 ล้านยกแปลงท่านผู้ชมเนี่ยจะได้เป็นเจ้าของที่แปลงนี้โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องปลูกอะไรเพิ่มแล้วนะครับมีไม้กำลังจะโตมีไม้ป่าเป็นสวนป่าแบบเดิมๆมีโคกหนองนามีน้ำให้ท่านผู้ชมได้ใช้ในการทำเกษตรกรรม ต้นนี้นะครับเป็นไม้โบราณนะฮะผมอาจจะจำชื่อไม่ได้นะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่รู้จักนะครับไม้ชนิดนี้นะก็สามารถจะคอมเมนต์มาบอกผมได้นะว่าคือต้นอะไรนะดูแล้วน่าจะเป็นไม้เนื้อแข็งต้องบอกว่าน่าจะเป็นไม้ที่มีราคาเนาะ ดูลำต้นดูอะไรแล้วนะครับผมดูสีเปลือกไม้ของเขาเนี่ย แล้วก็ที่สำคัญนะฟอร์มสวยนะท่านผู้ชมนะเป็นฟอร์มต้นไม้ที่สวยนะครับต้นนี้นะไม่รู้ว่าชื่ออะไรอ่ะโอเคเราเดินผ่านนะครับ ผมเดินมาเนี่ยก็จะเห็นในส่วนของคลองเนี่ยที่เขาชักคลองไว้รอบที่เนี่ยนะจะเป็นสไตล์โคกหนองนาโมเดลนะก็จะเห็นมีน้ำเต็มเลยนะท่านผู้ชมนะความลึกของอันเนี้ย ก็น่าจะประมาณเมตรกว่าๆได้อยู่นะเมตร2เมตรน่าจะได้อยู่นะ ที่เป็นเห็นที่เป็นร่องคลองเนี่ยครับผมส่วนความกว้างนะครับก็ประมาณ 3-4 เมตร3เมตรอ่ะ3เมตรได้นะครับ ตรงนี้ผมเดินเข้ามานะผมสังเกตเนี่ยจะมีหินคลุกนะครับโรยในทางที่เข้ามาเรื่อยๆนะครับเข้ามาตลอดนะแล้วก็แน่นดีนะรถสามารถเข้ามาจอดได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะเดินไปทางด้านซ้ายมือก่อนไปดูแนวเขตด้านนี้กันก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยเดินเลาะไปทางด้านนู้นนะเดี๋ยวไปดูสระลูกนี้ไปดูโซลาร์เซลล์แล้วก็ไปดูไม้ผลที่ปลูกไว้เห็นกล้วยอยู่แวบๆอยู่ทางด้านนู้นนะเดี๋ยวจะเดินไปดูกัน อ่ะเดี๋ยวเราไปดูทางด้านซ้ายมือทางด้านทิศ เหนือตะวันออกเฉียงเหนือกันบ้างนะ ที่ดินแปลงนี้นะครับนอกจากจะมีไม้ป่าเนาะต้องบอกว่าเป็นไม้ป่าไม้ยืนต้นไม้เบญจพรรณเนี่ยยังมีในส่วนของที่เป็นไม้ผลนะที่ผมเห็นเนี่ยมีมะพร้าวนะฮะแล้วก็มะม่วงนะเยอะแยะไปหมดเลยนะมีลูกติดแล้วด้วยเดี๋ยวเดินไปดูนะครับมีลูกติดหลายต้นเลยที่ผมเห็นนะต้นเล็กๆนะ มีมะม่วงมะพร้าวกล้วยนะแล้วก็ เป็นขนุนขนุนด้านนี้แล้วก็จะมีพืชพวก สมุนไพรไม่เป็นตะไคร้เนี่ย ตะไคร้หรือหญ้าแฝกตะไคร้อ้าวตะไคร้ เขาว่าตะไคร้นะตะไคร้ยาวไป มีพืชผักสวนครัวนะครับ เดินมาด้านนี้นะครับผมทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะก็จะเจอนะครับผมต้นมะค่านะเป็นมะค่าแต้นะเยอะแยะไปหมดเลยนะครับต้นใหญ่ๆเป็นไม้แบบเดิมๆนะครับไม้โบราณแบบเดิมๆเลยนะ มีต้นกระทุ่มนะฮะเป็นต้นกระทุ่มนานะ ที่ขึ้นเยอะแยะนี่ครับท่านผู้ชมนะเป็นไม้ป่าเนี่ยกำลังขึ้นเนื่องจากว่าเนี่ยมันจะมีลูกของมันเนี่ยที่ร่วงลงมานะมันก็จะติดต้นไปเรื่อยนะฮะถือว่าค่อนข้างครบเลยเนี่ยท่านผู้ชมลองดูนะไม้ประดู่เนี่ย ตรงลูกประดู่เนี่ยมันร่วงลงมาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นต้นประดู่นะครับเยอะแยะไปหมดเลยตรงนี้นะ ควรจะเก็บไว้นะครับ บริเวณด้านนี้ผมต้องบอกเป็นที่ต่ำกว่าด้านนู้นนะตรงนู้นถมไว้ที่ผมจอดรถเนี่ยตรงนี้ถมไว้นะครับเอาไว้ทำเป็นปลูกบ้านพักอาศัยได้เลยนะตรงนี้นะบริเวณโซนด้านนี้นะ ที่จอดอยู่รถอยู่นะครับผมเป็นที่สูงนะพอเดินลงมาจะเป็นที่ต่ำแล้วทีนี้เป็นที่พื้นเดิมๆแล้วนะครับ ส่วนแนวเขตท่านผู้ชมเห็นไหม เห็นหัวคันนานู้นไหมเห็นเสานู้นไหม อ่ะไม่เห็นผมพาไป เดินไป จะเห็นเนี่ยเสานี้แหละครับผมเป็นแนวเขตที่ดินของเรานะจากเสานี้ตัดขึ้นไปทางด้านนี้นะท่านผู้ชมนะ ตัดขึ้นไปทางด้านนู้นเลยนะครับพร้อมสวนป่าบริเวณนี้นะครับแล้วก็นะฮะด้านหลังนี้ก็เป็นป่าในที่ของเรานะตรงนี้ด้านนี้เลยนะครับเป็นสวนป่าทางด้านนี้นะครับมีการทำรังวัดไปล่าสุดนะครับเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะชัดเจนนะครับมีหลักหมุดครบทุกหลักนะฮะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านใดได้เป็นเจ้าของที่แปลงนี้นะครับผม ก็ต้องบอกว่าท่านผู้ชมจะไม่เหนื่อยมากนะแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับผมไม่ต้องทำอะไรเลยนะมีการวางระบบไว้ให้เรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ที่ดินที่ต้องถมเอาไว้ทำสิ่งปลูกสร้างหรือเป็นเรื่องของน้ำนะ มีสระน้ำไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ไปเดี๋ยวเราเดินไปดูข้างบนกันต่อนะท่านผู้ชมนะ ที่ดินแปลงนี้นะครับนอกจากที่จะไม่ทำที่อยู่อาศัยแล้วนะต้องบอกว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมนะครับถ้ามองหาว่าอยากจะได้ที่ดินสักแปลงหนึ่งนะครับเอาไว้ทำธุรกิจด้วยนะผมคิดว่าแปลงนี้ก็น่าจะเหมาะที่จะทำรีสอร์ทนะเนื่องจากว่าอยู่ไม่ไกลกับตัวชุมชนตัวอำเภอทับทันนั่นเองนะครับผมสามารถจะทำเป็นรีสอร์ทได้นะครับ มีการจัดวางผังให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม มีกระท่อมด้วยนะกระท่อมเอาไว้นั่งหลบแดดด้วยนะ แนวที่ดินนะครับผมก็คือหลักหมุดที่ดินนะครับจะทะลุเข้าไปตรงนี้นะฮะเข้าไปในป่าตรงนี้นะแล้วก็ตัดออกไปตามรูปไปถึงด้านหลังแปลงนะไปหาต้นตาลนู้นเลยนะ จะมีหลัก หมุดชัดเจนนะครับผม ส่วนด้านนี้นะครับจะเป็นด้านท้ายแปลงแล้วนะเป็นด้านทางทิศใต้นะครับผมก็จะคืออยู่ทางด้านนี้นะครับผมสุดอยู่ตรงนี้แหละที่มีต้นไม้เราล้อมๆรอบๆเนี่ยแถวๆต้นตาลนี้นะก็จะมีคลองเหมือนกันนะครับผมจะมีการต่อท่อนะถ้าเกิดน้ำมันเยอะน้ำมันล้นนะครับมันก็จะไหลลงมาสู่ ตัวสระน้ำขนาดใหญ่ตรงนี้นะครับผมบริเวณสระลูกนี้ก็น่าจะประมาณ1ไร่กว่าๆนะท่านผู้ชมนะเกือบจะ ประมาณที่ผมมองนะน่าจะประมาณ6งานได้นะไร่กับอีกครึ่งนะ อาจจะไม่ถึง2ไร่ดีนะก็จะมีท่อต่อลงไปนะครับท่านผู้ชมนะ ลูกนี้ก็ถือว่าลึกพอสมควรนะบริเวณนี้ผมเคยเห็นตอนที่ขุดนะตอนที่ขุดโคกหนองนาแรกๆอ่ะลูกนี้ถือว่าลึกอยู่นะครับเก็บน้ำได้ดีนะครับผม ส่วนที่ดินเนี่ยผมมองว่าถ้าจะปลูกไม้เนี่ยมันเหมาะที่จะปลูกเป็น ไม้ยืนต้นไม้ป่าไม้ผลได้หมดเลยนะครับตามที่เห็นนี่แหละ อ้าวผมเจอแล้ว <laughs> นะครับเจอหัวขโมยแล้วนะ อ่ะตอนนี้ก็จะเจอทางด้านทิศตะวันตกของเรานะท่านผู้ชมนะก็จะมี การปลูกนะครับปลูกต้นไม้ไว้นี่แหละตามที่ผมเห็นนะก็ไม่ได้ถี่มากนะก็จะเป็นต้นพยุงเนี่ยมีไม้พยุงทุกต้นก็ถือว่ารอดนะรอด 90% เลยแหละที่ผมดูเนี่ยใบเขียวๆกำลังจะโตขึ้นนะมีไม้มะค่าไม้พยุงต้นสักเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แต่ละต้นก็ห่างกันนะห่างกันพอสมควรเลยแหละ ไม่ได้ปลูกถี่ครับต้นไม้ในอนาคตก็โตแน่นอนนะต้องบอกอย่างนี้นะครับผมส่วนเรื่องน้ำที่ผมพูดไปนะที่ผมพูดไว้ตั้งแต่ตอนต้นคลิปที่เกริ่นไว้นะเนี่ยตอนนี้จะมีการนะครับใช้โซลาร์เซลล์นะพลังงานแสงอาทิตย์นะครับพลังงาน ทางเลือกพลังงานทดแทนเนี่ยฮะดึงน้ำนะครับขึ้นมาจากสระนี่นะ เอามาลดน้ำต้นไม้มีการต่อท่อวางระบบไว้เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมแค่เปิดตรงนี้นะครับน้ำก็จะลดไปหาต้นไม้แทบจะทุกต้นเลยในที่แห่งนี้นะครับมีการจัดการการบริหารเรื่องน้ำไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมท่านผู้ชมว่าคุ้มไหม ราคา 150,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะ ท่านผู้ชมนะก็จะได้เป็นเจ้าของที่แปลงนี้นะครับ22 ไร่พร้อมสวนป่าพร้อมโคกหนองนานะครับพร้อมต้นไม้ที่มีมาปลูกไว้ให้เรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้ผลไม้ยืนต้นนะครับไม้พยุงเยอะแยะไปหมดเลยนะครับผม ส่วนที่ผมเห็นเนี่ยจะมีถนนนะเข้ามาในที่ได้นะล้อมรอบที่เลยก็ว่าได้นะรอบมาแล้วก็มีวิ่งสามารถวิ่งตรงกลางได้นะครับผม ตรงกลางเนี่ยผมยังมองว่าสามารถจะทำนาได้ด้วยซ้ำนะทำเป็นนาอยู่ตรงกลางเนี่ยได้นะครับผม บริเวณด้านนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยที่ผมเห็นนะเขาก็จะปลูกเป็นไม้ยืนต้นไม้ใหญ่เนี่ยทั้งนั้นเลยเต็มพื้นที่ไปเลยคิดว่าอีกประมาณ10 ปีถ้าเกิดผมได้มีโอกาสย้อนกลับมาดูแปลงที่ดินแปลงนี้นะถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านใดนะ ที่จะเป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้ไปผมได้มีโอกาสได้กลับ มาดูที่ดินแปลงนี้นะผมต้องบอกว่าผมจำไม่ได้แน่นอนเลยต้นไม้น่าจะโตหมดแล้วนะครับ อันนี้เป็นต้นพยุงนะท่านผู้ชมดูนะพยุงไซส์นี้นะ มีการปลูกไว้ให้เรียบร้อยนะท่านผู้ชมดูแล้วกันนะ พยุงเยอะแยะไปหมดเลยนะครับผมทุกต้นรอดหมดเลยนะ ส่วนแนวเขตท่านผู้ชมดูนะ แนวเขตทางด้านทิศตะวันตกนะ ด้านนู้นไปสุดตรงที่คันขาวๆนู้นเลยที่มีคนจอดรถยืนอยู่นู้นนะถึงนู้นเลยนะ แนวเขตชัดเจนดูง่ายๆนะครับผมทางด้านนู้นเลยนะส่วนที่ถัดจากเราไปเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเดียวกันนะจะเป็นที่ดินที่ ปลูกไม้ยืนต้นไม้ผลไว้เหมือนกันนะเป็นสวนป่าเหมือนกันนะแต่ว่าอันนั้นน่ะเป็นป่าที่เขาปลูกขึ้นมาใหม่นะก็ยังไม่เห็นต้นไม้ ต้นใหญ่ต้นโตเหมือนไม่เหมือนผืนนี้นะครับผืนนี้จะมีไม้เดิมๆอยู่แล้วเป็นต้นทุนเดิมนะครับผม เดินมาทางด้านนี้นะจะเจอสระลูกใหญ่นะผมลูกใหญ่มากเลยท่านผู้ชมใหญ่กว่าลูกเมื่อกี้นะขนาดของสระนี้ก็ประมาณ2ไร่กว่านะ 2-3 ไร่ได้อยู่นะเก็บน้ำดีครับท่านผู้ชมนะเก็บน้ำดีนะนี่ตามนี้เลยตามแนวนี้ครับผม มีการวางระบบน้ำไว้เรียบร้อยอีกจุดหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะมีตรงกลางนะ เป็นส่วนที่แหลมๆงอกลงมายื่นลงมาตรงกลางนะสามารถเดินอ้อมไปเข้ามาตรงนี้ได้นะครับผม อาจจะทำเป็นกระท่อมอยู่กลางน้ำได้เหมือนกันนะ ส่วนแนวเขตคือด้านนี้เลยที่ปลูกต้นกล้วยไว้ยาวตามแนวเนี่ยครับผม ยาวไปนะครับรอบไปด้านนี้เลยนะก็มาทางด้านนี้ก็รอบไปเนี่ยตามหลักที่เราเห็นนี่นะไปหาต้นตาลต้นนู้นเลยนะ ไปกองไล่ดิ มันกินต้นไม้เนี่ย ผมเดินรอบที่นะครับก็จะมีคลองแบบนี้รอบไปหมดเลยนะเมื่อกี้ผมพูดถึงการบริหารจัดการน้ำนะครับจะมีโซลาร์เซลล์อยู่ประมาณ3จุดนะครับจากสระใหญ่ๆดึงขึ้นไปนะดึงขึ้นไปในแต่ละแปลงดึงขึ้นไปผ่านต้นไม้เอาไปใช้รดน้ำต้นไม้นะครับผมส่วนน้ำบริเวณนี้ด้านรอบที่เนี่ยจะมีน้ำให้ใช้ถือว่าเหลือเฟือเลยนะรอบที่ไปหมดเลยท่านผู้ชมนะข้อดีของเรื่องของน้ำเนี่ยมันสามารถที่จะผมต้องบอกอย่างนี้ครับ มันเป็นรั้วได้นะต้องบอกว่ามันเป็นรั้วได้นะมันสามารถจะกันไฟได้นะเวลาเขาเผานาอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะไม่สามารถลามเข้ามาในที่เราได้นะส่วนแนวเขตด้านนี้เลยอันนี้เป็นถนนในที่ดินของเรานะรอบที่ดินสามารถรถวิ่งได้เลยนะแนวเขตคือด้านนี้นะครับผมตามแนวนี้เลยนะที่มีต้นไม้ที่ปลูกไว้เนี่ยตามแนวต้นตาลเลาะไปด้านนู้นเลยนะครับ
Ah, ah.